อย่างผู้เลี้ยงแกะและ ก็จะเป็นเจ้าเหนืออิสราเอลประชากรเราดังนั้นพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอลก็มาเฝ้าพระราชาที่เมืองเฮโบรน
โอ้เดี๋ยวนะครับพงศาวดารบทที่10นะข้อ11ถึงข้อที่14นะ1พงศาวดารนะ
และดาวิด หนึ่งบทที่10ข้อ 11ถึง 14กันแม่นนะเจ้า
ครับ ครับ แม่นกะ
ถูกก็หรอถูกก็หรอของดาวิดอ่ะ
ดาวิดกะ ซาอูลยังไม่จบด้วยนะเดี๋ยวขอซาอูลอีกหน่อยนึงนะ
โอนข้อ13ถึง15กันน้อยเดียว
ข้อ11นะ 11โอเค
จะก่อน โอเคเอา11 ถึง10
โอเคนะ ครับ
อ๋อโอเคโอเคเจ้า
ครับ 11
อ่านใหม่
โอเคครับ
สุมาเต บทที่10ข้อที่11ถึงข้อที่14อ่านว่า
ครับ
แต่เมื่อชาว ยาเบสกิเลอาดทั้งสิ้นได้ยินเรื่องราว ที่คนฟิลิสเตียได้กระทำแก่ซาอูลทหารเก่งกล้าทั้งสิ้นก็ลุกขึ้นไปเชิญพระศพของซาอูล ในศพโอรสของพระองค์ นำมาที่ยาเบสและเขาก็ฝังพระอัฐนั้น ใต้ต้นก่อหลวงในยาเบส และได้อดอาหาร7 วันซาอูลจึงสิ้นพระชนม์ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ของพระองค์พระองค์ไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าในเรื่องที่พระองค์ไม่ได้รักษาพระบัญชาของพระเจ้า และได้ทรงแสวงการนำโดยทางปรึกษาคนทรง และไม่ได้ทรงแสวงการนำจากพระเจ้าพระเจ้าจึงทรงสังหารพระองค์เสียและทรงยกอาณาจักรให้แก่ดาวิดบุตรเจสซีอาเมน
ครับเรื่องนี้มันจะเกี่ยวข้องหรือมันจะเชื่อมโยงกับ1ซามูเอลบทที่28นะครับ28ที่ สิ่งที่ ซามูเอลทำนะครับซามูเอลทำก็คือ ซาอูลได้ทำก็คือซาอูลเนี่ยไปปรึกษาคนทรงนะครับ แล้วก็เราต้องมาดู1ซามูเอลบทที่28ด้วยกัน นะครับ1ซามูเอลบทที่28นะครับ ก่อนที่เราจะดูเรื่อง1ซามูเอลบทที่28นี้นะนี่เป็นเรื่องของกษัตริย์ซาอูลนะครับที่ เขาสู้รบกับพวกฟิลิสเตียแต่ว่ากษัตริย์ซาอูลสู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ เขาก็พยายามถามนะครับว่า พระเจ้าจะช่วยเหลือเขาไหมเขาจะสู้รบใน สิ่งดินแดนนี้ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ซาอูลจึงทำสิ่งนี้นะครับบทที่28นะข้อที่3จนถึง ข้อที่3นะครับจนถึงข้อนี้เลยนะ ข้อที่24นะครับข้อนี้เลยนะ 23ถึงข้อที่24นะพี่สุมลีครับเราจะย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าความบาปที่ซาอูลได้กระทำนั้นนะ ไม่ได้ทำตามดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ถึงกับขอ คำปรึกษาจากคนทรงนั้นมันมี เหตุและผลยังไงนะครับพระเจ้าถึงได้โกรธนักโกรธนานะพระพิโรธของพระองค์จึงพุ่งต่อกษัตริย์ซาอูลนะวันนี้ลองดูนะครับลองฟัง ข้อ28 บท
1 ซามูเอลบทที่ 28 ข้อ 3 ถึงข้อที่ 24 อ่านว่า ฝ่ายซามูเอลได้สิ้นชีพแล้ว และคนอิสราเอลทั้งปวงก็ไว้ทุกข์ให้ท่านและฝังศพ ท่านไว้ในเมืองรามา ซึ่งเป็นเมืองของท่านเอง และซาอูลทรงกำจัดคนทรงและพ่อมดแม่มดเสียจากแผ่นดิน คนฟิลิสเตียก็ชุมนุมกันและมาตั้งค่ายอยู่ที่ชูเนม และซาอูลทรงรวบรวมอิสราเอลทั้งสิ้น และเขาทั้งหลายตั้งค่ายอยู่ที่กิลโบอา เมื่อซาอูลทอดพระเนตรกองทัพคนฟิลิสเตียก็กลัว และพระทัยของพระองค์ก็หวั่นไหวมาก และเมื่อซาอูลทูลถามพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ทรงตอบพระองค์ ไม่ว่าด้วยความฝัน หรือด้วยอูริม หรือด้วยอุชนะ ซาอูลจึงรับสั่งกับมหาดเล็กของพระองค์ว่า จงออกไปหาหญิงที่เป็นคนทรง เพื่อเราจะได้ ไปหาและถามเขาดู และมหาดเล็กก็กราบทูลว่าดูเถิดมีหญิงคนทรงคนหนึ่ง อยู่ที่บ้านเอนโด ซาอูลจึงปลอมพระองค์และทรงฉลองพระองค์อย่างอื่นเสด็จออกไป พร้อมกับชายสองคนไปหาหญิงคนทรงในเวลากลางคืน พระองค์ตรัสว่าขอทำนายให้ฉันโดยวิญญาณของคนตาย ฉันจะออก ชื่อผู้ใดก็ให้เรียก ผู้นั้นขึ้นมา หญิงคนนั้นจึงทูลตอบพระองค์ว่า ท่านคงทราบแน่แล้วว่าซาอูลทรงกระทำอะไร ที่ได้กำจัดคนทรงและ พ่อมดหมอผีพ่อมดแม่มดเสียจากแผ่นดินทำไมท่าน จึงมาวางกับดักชีวิตของข้าพเจ้าเล่า แต่ซาอูลทรงปฏิญาณกับหญิงนั้นในพระนามของพระเจ้าว่า พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด เจ้าจะไม่ถูก โทษเพราะเรื่องนี้แน่ฉันนั้น หญิงนั้นจึงทูลถามว่า ท่านจะให้ข้าพเจ้าเรียกใครขึ้นมา ซาอูลตรัสว่าเรียกซามูเอลขึ้นมาให้ฉัน และเมื่อหญิงคนนั้นเห็นซามูเอลจึงร้องเสียงดังและหญิงนั้นกราบทูลซาอูลว่าไฉนพระองค์จึงทรงล่อลวงหม่อมฉัน พระองค์คือซาอูล พระราชาตรัสแก่นางว่า อย่ากลัวเลย เจ้าได้เห็นอะไร หญิงและหญิงนั้นกราบทูลซาอูลว่า หม่อมฉันเห็น เทพยเจ้าองค์หนึ่งเสด็จขึ้นมาเหนือจากแผ่นดิน พระองค์ถามนางว่ารูปร่างของเขาเป็นอย่างไร และนางตอบว่า เป็นผู้ชายแก่ขึ้นมามีเสื้อคลุมกายอยู่ ซาอูลก็ทรงทราบว่าเป็นซามูเอล พระองค์ทรงโน้มพระกายลงถึงดินกราบไหว้ และซามูเอลพูดกับซาอูลว่า ท่านรบกวนเราด้วยเรียกเราขึ้นมาทำไม ซาอูลทรงตอบว่า ข้าพเจ้ามีความทุกข์หนัก เพราะคนฟิลิสเตียกำลังมาทำสงครามกับข้าพเจ้า และพระเจ้าทรงหันจากข้าพเจ้าเสียแล้ว ไม่ได้ทรงตอบข้าพเจ้าอีกเลย ไม่ว่าโดยพระวจนะหรือโดยความฝัน เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอเรียกท่านขึ้นมาเพื่อท่านจะได้แจ้งว่าพระเจ้าจะกระทำประการใดดี และซามูเอลตอบว่า เมื่อพระเจ้าทรงหันจากท่านเสียแล้ว และเป็นศัตรูของท่าน ท่านจะมาถามพระเจ้าทำไมเล่า พระเจ้าได้ทรงกระทำแก่ท่านอย่างที่พระองค์ตรัสบอกทางข้าพเจ้าแล้วนั้น เพราะพระเจ้าทรงฉีกอาณาจักรนั้นออกเสียจากมือของท่าน และทรงมอบให้แก่คนอื่นคือดาวิด เพราะท่านไม่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า ไม่ได้กระทำตามพระพิโรธของพระองค์ที่ทรงมีต่ออามาเลก ฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงกระทำสิ่งนี้แก่ท่านในวันนี้ ยิ่งกว่านั้นอีก พระเจ้าจะทรงมอบอิสราเอลพร้อมกับตัวท่านไว้ในมือของคนฟิลิสเตีย พรุ่งนี้ตัวท่านพร้อมกับบุตรชายทั้งหลายของท่านจะอยู่กับเรา และพระเจ้าจะทรงมอบกองทัพอิสราเอลไว้ในมือของคนฟิลิสเตียด้วย และซาอูลก็ทรงล้มลงเหยียดยาวบนพื้นดินในทันที กลัวยิ่งนักเพราะถ้อยคำของซามูเอล และไม่มีกำลังเหลืออยู่ในพระองค์ เพราะได้เสวยมาตลอดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งแล้ว หญิงนั้นก็เข้ามาหาซาอูล และเมื่อนางเห็นว่าพระองค์ตกพระทัยมาก จึงทูลว่า ดูเถิด ผู้รับใช้ของพระบาท ก็ย่อมฟังรับสั่งของพระบาท ย่อมเสี่ยงชีวิต และยอมฟังพระดำรัสที่พระองค์ตรัสสั่งทุกประการ เพราะฉะนั้นขอพระบาทจงฟังเสียงผู้รับใช้ของพระบาทบ้าง ขอหม่อมฉันได้ถวายพระกายาหารแก่พระองค์สักหน่อยหนึ่ง ขอพระองค์เสวย และพระองค์จะทรงมีพระกำลังเมื่อกลับตามทางของพระองค์ พระองค์ก็ทรงปฏิเสธรับสั่งว่าไม่กิน แต่มหาดเล็กกับหญิงนั้นอ้อนวอนพระองค์ พระองค์ก็ทรงฟังเสียงของเขา พระองค์ทรงลุกขึ้นประทับบนเตียง หญิงนั้นมีลูกโคอ้วนอยู่ในบ้านตัวหนึ่ง ก็รีบฆ่าเสีย เอาแป้งมานวดปิ้งทำขนมปังไร้เชื้อ อาเมน
ครับ แล้ว ซาอูลก็ได้ ด้วยเหตุผลนี้นะครับที่พระเจ้าได้ทรงพิโรธซาอูลเอาละซาอูลเองนะฮะเป็นคนที่กำจัดคนทรงเจ้าแล้วก็หมอผีต่างๆนะครับให้ออกไปจากอิสราเอลเลย นี่วิธีการของซาอูลนั้นดีมากเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้าไม่ชอบนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาได้กระทำลงไปเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีชอบต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าแน่ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเราจะได้เห็นว่าที่ซาอูลที่พระเจ้าไม่พอพระทัยซาอูลก็เพราะว่าการที่ซาอูลนั้นน่ะทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ผิดพลาดต่อพระเจ้าหลายอย่างนะครับ อันแรกคือนะครับที่เราได้เห็นก็คือเขาไปถวายเครื่องสัตวบูชานะก่อนหน้าที่ ซามูเอลจะขึ้นไปนะ ที่บนภูเขานั้นเขาไปทำพิธีก่อนนะเขาล้ำหน้าพระเจ้า แล้ว วันนั้นที่เขาดึง เสื้อคลุมของซามูเอลแล้วเสื้อนั้นก็ฉีกออกนั่นเป็นหมายสำคัญเป็นสิ่งที่ซามูเอลได้บอกว่าอาณาจักรนี้จะถูกฉีกนะครับแล้วก็แบ่งให้คนอื่นไปนะ และประการที่สองที่เราได้เห็นตอนนี้ก็คือว่า เกี่ยวกับอามาเลกนะครับ อากักนะ ซาอูลไม่ได้ฆ่าอากัก ทั้งที่พระเจ้าเนี่ยให้เขาได้ทำลายอามาเลกแต่เขาไม่ทำอันนี้เป็นการขัดคำสั่งของพระเจ้านะเขาพยายามหลบเลี่ยงไปเลี่ยงมา แล้ว เขาก็พยายามฆ่าดาวิดนะครับผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้ที่พระเจ้าจะทรงส่งขึ้นมานะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเขาพยายามฆ่าเขาตามล่าดาวิด แล้วครั้งสุดท้ายที่สุดเนี่ย ก็คือ ซาอูลเองนะครับผู้ซึ่งเป็นคนที่กำจัดคนทรงหมอผี ซึ่งพระเจ้าเนี่ยไม่ชอบเรื่องนี้นะครับคนทรงหมอผีเนี่ยเราจะได้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ให้คนอิสราเอลนะครับไปกราบไหว้สิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น นักคาถาอาคมหมอดู พ่อมดแม่มดคนทรงหมอผี หรือใครก็ตามนะครับที่ไปปรึกษาคนที่ตายไปแล้วเนี่ย มาดูเฉลยธรรมบัญญัติด้วยกันนะครับบทที่18ข้อ9ถึงข้อที่14เฉลยธรรมบัญญัติบทที่18นะครับข้อ9ถึงข้อที่14นะ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่18ข้อ9ถึงข้อที่14พระคัมภีร์ของพระเจ้านั้นได้บอกไว้ว่า บทที่18นะครับข้อ9ถึงข้อที่14
อ่านว่า
ครับ
เมื่อทั้งหลายเข้าไปในแผ่นดินซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่าน ท่านอย่าเรียนรู้ที่จะกระทำสิ่งพึงรังเกียจตามประชาชาติเหล่านั้น อย่าให้มีคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านซึ่งให้บุตรชายหรือบุตรหญิงของเขาลุยไฟ อย่าให้ผู้ใดเป็นคนทำนายเป็นหมอดู เป็นหมอจับยามดูเหตุการณ์ หรือเป็นนักวิทยาคม เป็นหมอผี เป็นคนทรง เป็นพ่อมดแม่มด หรือเป็นหมอพราย ผู้ใดที่กระทำอย่างนี้ย่อมเป็นที่รังเกียจแด่พระเจ้า เพราะกระทำสิ่งพึงรังเกียจเหล่านี้พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย จึงทรงขับไล่เขาเสียจากท่าน ท่านทั้งหลายจงเป็นคนปราศจากตำหนิต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน เพราะว่าประชาชาติเหล่านี้ ซึ่งท่านกำลังจะไปขับไล่นั้นเชื่อฟังหมอดูและคนทำนาย แต่ส่วนตัวท่านนั้นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านไม่ทรงยินยอมให้ท่านกระทำเช่นนั้นอาเมน
นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอก สั่งไว้ล่วงหน้านะ ก่อนที่จะมีซาอูลซาอูลยังไม่เกิดขึ้นเลยแล้วก็อีกคนอิสราเอลยังไม่ได้เข้ามาในแผ่นดินพันธสัญญาพระเจ้ารู้ว่าต่อไปคนอิสราเอลเนี่ยจะต้องทำสิ่งนี้แน่ เมื่อเขาได้เข้าไปแล้วอยู่ในอาณาจักรอยู่ในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เขาจะทำสิ่งเหล่านี้แน่พระเจ้าไม่ได้เขียนให้เขากลัวนะแต่ว่าเพื่อให้เขาได้รู้จักว่าต่อไปเนี่ยอย่าทำสิ่งนี้ นี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับชอบพอต่อน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าซึ่งซาอูลก็ทำนะครับ กำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไป ภายใต้ การปกครองของเขา แล้วแม้ว่าซาอูลเนี่ยจะกำจัดความบาปนะ การเล่นคาถาอาคมทั้งหลายเนี่ยพ่อมดหมอผีเนี่ยออกไปจาก ชนชาติอิสราเอลนะครับ แต่พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ทำก็คือเขาไม่ได้กำจัด สิ่งเหล่านี้ออกไปจากหัวใจของเขา พระเจ้าเนี่ย ไม่ให้เขาทำถ้าใครมีทำอย่างนี้นะครับโทษของคนทำแบบนี้ ก็คือ มีโทษถึงตายนะ ลองมาดูในอพยพนะครับบทที่22ข้อที่18อพยพบทที่22 ข้อที่18นะเจมพี่สมรีอ่านพวกเราฟังนะ
อพยพบทที่ 22ข้อที่
ข้อ 18 ครับ
18อ่านว่า สำหรับหญิงแม่มดเจ้าอย่าให้รอดชีวิตอยู่เลยอาเมน
เพราะฉะนั้นหญิงแม่มดหรือใครก็ตามเนี่ยที่เป็นแบบเนี้ย คนทรงเจ้าอะไรเนี่ยพระเจ้าไม่ให้อยู่ในแผ่นดินเลย ไม่ให้อยู่ในแผ่นดินเลย คือการเล่นไสยศาสตร์เนี่ย การเข้าทรงพ่อมดหมอผีเนี่ยมัน ในยุคนั้นในสมัยนั้นเนี่ยหรือในสมัยนี้ก็ตามนะครับ มันเป็นการทำไสยศาสตร์ในนามของเทพพระเจ้าอื่นๆจะมีเทพอื่นๆนะครับจะมีพระอื่นๆแล้วประชาชนก็หันไปหา คำตอบจากไสยศาสตร์ในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้บอกไว้ ผู้ที่ทำไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถาทั้งหลายเนี่ย มาจากซาตานนะ และภูตผีปีศาจ นี่คือทำไมอะครับพระเจ้าจึงห้ามก็เพราะพระองค์เองไม่ได้เปิดเผยพระประสงค์ของพระองค์เนี่ยแก่คนเหล่านี้แก่ผีเหล่านี้ และพระเจ้าเนี่ยเปิดเผยช่องทางของพระองค์นะครับ พระคัมภีร์ ที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยนี่เป็นช่องทางที่พระเจ้าเปิดเผย พระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ได้มี พ่อมดหมอผีพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยทางด้านนั้น พระเจ้าจึงห้ามครับ พระเจ้าจึงห้าม สิ่งหนึ่งนะครับที่เรามักจะพาออกมานะตาม ลักษณะชีวิตนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนไทยเวลา เรามาจาก บรรพบุรุษหรือว่าสิ่งที่ดั้งเดิมของเราเนี่ยเรามักจะอยากจะเห็นอนาคตนะ อยากจะเห็นอนาคตสมัยก่อนนะครับตอนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยเราจะมี วิธีการอันหนึ่งนะครับที่เราชอบทำคือกราฟชีวิต <laughs> ผมก็ทำกราฟชีวิตนะครับหรือแม้กระทั่งเอาไพ่มาดูนะครับว่า ชีวิตเราจะเป็นยังไงนะครับดูไพ่ดูโอ้พี่น้องครับ ในที่สุดเราก็ ไปหานะถึงขั้นไปเขย่าเซียมซีคิดดู เคยเป็นไหมฮะ ผมเคยนะผมเคย ทั้งหมดนะ เคยทั้งหมด เคยหาหมอดูไหมเคยนะครับ หาหมอดูหาคนทำนายทายทัก บางทีคนที่เป็นคริสเตียนเองกลับเป็นคนที่ทำนายเองนะ เมื่อคืนฝันอย่างนั้นอย่างนี้ฝันอ๋อความฝันเป็นแบบนี้เนี่ยเล่าความฝันแล้วก็ทำนายความฝันไปพี่น้องครับ คล้ายๆไหม คล้ายๆเรื่องเหล่านี้ไหม เมื่อคล้ายเรื่องเหล่านี้นี่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตราย นี่ไม่ใช่น้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าถ้าเราได้เรียนพระคัมภีร์เรื่องนี้เราจะไม่ทำเด็ดขาด คนที่ทำนะยังไม่ได้เรียนเรื่องนี้นะ ยังไม่อ่านพระคัมภีร์ ปัญหาของคริสตจักรคือสมาชิกไม่อ่านพระคัมภีร์ เลยไม่รู้ว่าน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าเป็นยังไงมีแต่ไปที่โบสถ์นะครับขออาจารย์เทศอาจารย์อธิษฐานก็ข้าแต่พระบิดาทุกอย่างที่ลูกทำขอให้เป็นตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ซึ่งไม่รู้ว่าน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร ถ้าไม่อ่านพระคัมภีร์เราจะไม่รู้เลย พระเจ้าเปิดเผยในพระวจนะนี้ นี่ก็อันตรายพระเจ้าไม่ให้คน อิสราเอลหรือแม้แต่เราผู้เชื่อพระองค์นั้นไปปรึกษาคนทรงเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้อาจจะเกาะกุมอยู่ในหัวใจของเราระวังให้ดีนะ วันหนึ่งเราอาจจะเปิดไปนะครับเดี๋ยวนี้มี YouTube นะครับซึ่งในนั้นก็ยังมีการทำนายเยอะแยะ เราเกิดวันอะไรล่ะวันอาทิตย์วันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเนี่ยใช่ทั้งหมดนะครับ สิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำจัดออกไปจากหัวใจ ข้างในชีวิตของเรา ซาอูลเองนะครับเขากำจัดคนเหล่านี้ออกไปแต่เขาไม่ได้กำจัดออกไปจากหัวใจของเขา เราอาจจะแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยประณามความผิดบาปแต่พี่น้องครับหัวใจอาจจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นซาอูลก็ได้ และพี่น้องครับความผิดบาปนั้นยังคงอยู่ ความผิดบาปนั้นยังคงอยู่ การที่ไปปรึกษา ไป หาคนทรงเจ้า ไปทำสิ่งเหล่านี้ทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธอย่างมากใช่ไหมครับ พระคัมภีร์ของผมได้เขียนไว้ว่าซาอูลสิ้นพระชนม์เพราะไม่ซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ปฏิบัติตามพระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าถึงกับขอคำปรึกษาจากคนทรง ขอคำปรึกษาจากคนทรง ซาอูลไม่ได้ถามองค์พระผู้เป็นเจ้า ในขณะที่เรามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เราสามารถถามพระองค์ได้ซาอูลสามารถถามพระองค์ได้และพระองค์เองนะเป็นคนที่พูดกับซาอูลโดยตรง ซาอูลไม่ได้ทำดังนั้นผลที่เกิดขึ้นก็คือพระองค์จึงทรงประหารซาอูล และยกอาณาจักรให้แก่ดาวิดบุตรของเจสซี ยกไปนะให้กับ ดาวิด บุตรของเจสซี และเราได้เห็นว่า วิธีการที่ไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้านั้น มันนำไปซึ่งความตาย มันนำไปสู่หายนะซึ่งเป็นความ ตายในอนาคต นี่มันหมายถึงความรอดด้วยใช่ไหมครับ นี่มันหมายถึงความรอด ความรอดนั้นก็หมายความว่าวันนี้เนี่ย เราได้รับความรอด โดยการที่พระเจ้าได้ทรงนำพาชีวิตของเราเนี่ยทุกๆวัน นำพาความรอดในชีวิตของเรานั้นพระองค์ได้ทรงนำความรอดมายังชีวิตของเรารอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บอันดับแรกเลย ขอบคุณพระเจ้านะวันนี้วันเมื่อวานที่ผมไปเยี่ยมป้าหมอใช่ไหมครับ ได้ยินป้าหมอเล่าเรื่องที่ท่านไปผ่าตัดที่ โคราชแล้วเนี่ยโอ้โหพี่น้องครับ น่าตื่นเต้นนี่เป็นการอัศจรรย์ นี่เป็นความรอดที่มาจากพระเจ้า ความรอดประการที่สองนะครับก็คือความรอดจาก หายนะนะความพ่ายแพ้ในชีวิต ในชีวิตของเราเนี่ยเราได้รับความรอดจากนี้ นอกจาก โรคภัยไข้เจ็บแล้วเนี่ย ความพ่ายแพ้ในชีวิตพระเจ้าก็ทรงให้ความรอดกับเราพระองค์มอบชัยชนะให้กับเราใช่ไหมครับวันนี้เราชนะแล้ว พระองค์เอาความพ่ายแพ้ไปอยู่ที่พระองค์บนกางเขน โรคภัยไข้เจ็บทุกโรคพระองค์ทรงแบกไว้บนกางเขนพระองค์ หอบเอาโรคภัยของเราไป พระธรรมอิสยาห์ได้บอกไว้พระองค์ผู้ทรงหอบเอาโรคภัยไข้เจ็บของเราไปและพระองค์มีอะไรให้เราครับ ประทานสุขภาพที่ดี อันที่สามคือพระองค์ได้ทรงมอบ ความมั่งคั่งให้กับเรา พระองค์เอาความยากจนไปไว้ที่พระองค์ บนกางเขนพระองค์ใส่แต่กางเกงในตัวเดียว พระองค์ไม่มีอะไรเลยแม้แต่เสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ พระองค์ทรงมอบความมั่งคั่งให้กับเรา เรามีความมั่งคั่ง ที่ได้รับมาจากพระองค์ พระเจ้าให้แล้ว บางคนไม่เอานะบางคนอยากยากจนต่อไปพี่น้องครับก็จะได้ตามนั้น เราก็เห็นว่ามีหลายคนนะครับที่รับเอานะครับการเยียวยารักษา รับเอาชัยชนะแต่ไม่ได้รับเอาความมั่งคั่งเขาจะได้รับการรักษาแน่นอน เขามีชัยชนะในชีวิตแน่แต่ชีวิตเขาจะ กัดก้อนเกลือกินไปเรื่อยๆนะจนถึงชีวิตเขา สิ้นลม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพระเจ้าได้ให้ความรอดกับเราอย่างนี้ แล้วซาอูลเองนะครับวันนี้เราเห็นว่าเขาไม่รอดนะ เขาได้ตายแน่ เขาไม่รอด แทนที่เขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปปกครองอาณาจักรอิสราเอลเหมือนดังที่พระองค์ได้ทรงให้กษัตริย์ดาวิดปกครองแต่ไม่ใช่พระเจ้าให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่า เช่นเดียวกันนะครับเราเองนะครับเวลาเราอ่านพระคัมภีร์ซาอูลหรือเราศึกษาเรื่องของซาอูลเนี่ยเราบอกโอ้ซาอูลทำไมชั่วร้ายอย่างนั้น ซาอูลกับดาวิดก็ไม่ต่างกันนะ ดาวิดก็ชั่วร้ายดาวิดก็เป็นฆาตกร ซาอูลก็เป็นนักฆ่านะ ไล่ตามฆ่าดาวิดและดาวิดก็ฆ่าเพื่อนของตนเอง แล้วเอาภรรยาของเพื่อนมาเป็นภรรยาของตนเองแต่สิ่งหนึ่งที่สองคนนี้ต่างกันคือดาวิดเปลี่ยนใจ กลับใจ ไม่ทำต่อแต่ซาอูลนั้น กลับเป็นกษัตริย์ที่ ไม่กลับใจ สิ่งนี้สำคัญมากทำไมพระเจ้าจึงต้องให้เรานั้นกลับใจหันมาพึ่งพระองค์ก็เพราะว่าเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บนโลกนี้ เราไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ให้รอดพ้นจากความผิดบาปได้ พระเจ้าจึงให้องค์พระเยซูคริสต์ลงมา นี่เป็นพระคุณที่มาจากพระเจ้านี่เป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้าของขวัญก็คือของที่ให้กันฟรี บางคนบอกว่าของฟรีไม่มีในโลกหรอกพี่น้องครับ ในองค์พระเยซูคริสต์มี เราได้รับของฟรีที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าให้พระเยซูคริสต์ลงมา ตายแทนเราพี่น้องลองคิดดูสิครับแม้แต่พระเยซูคริสต์พระเจ้ายังให้พี่น้องลองคิดว่าอย่างอื่นพระเจ้าจะไม่ให้เหรอ การหายโรคพระเจ้าจะไม่ให้เหรอ ความมั่งคั่งพระองค์จะไม่ให้เหรอ ชัยชนะพระองค์จะไม่ให้เหรอขนาดพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวของพระองค์พระเจ้ายังให้เราได้ แม้แต่คนชั่วใช่ไหมเมื่อลูกขอขนมปัง เขาจะเอาก้อนหินให้ลูกไหม ถ้าเขาขอปลาลูกขอปลาเนี่ย พ่อชั่วคนนั้นนะพ่อคนที่เป็นคนบาปมันจะเอางูให้ลูกไหม ไม่นะ ขนาดคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องของพระเจ้า เขาไม่รู้เลย ต่อให้เขาเป็นคนชั่วแค่ไหนถ้าลูกเขาขอเขาจะให้สิ่งที่ดีๆพระบิดาในสวรรค์ย่อมให้สิ่งดีต่อเรา วันนี้สุขภาพที่เรามี โทรศัพท์ที่ถืออยู่ในมือนี้เป็นสมาร์ทโฟนทั้งนั้นใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ก่อนใช้ปุ่มกดเดี๋ยวนี้มองเห็นหน้าผมอยู่ใน Facebook Live อยู่ใน YouTube นะครับ แม้อยู่ใน LINE ก็ได้ยินเสียง พระเจ้าให้ใช่ไหม แม้แต่สุขภาพของเราที่ตอนนี้ไม่ไกลเลยนะ แม้แต่ว่าวันนี้อากาศจะเปลี่ยนไป3ฤดูต่อวัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวก็ฝน หรือแม้แต่การที่เราได้ผ่าน โรคระบาดโควิดมาแล้ว พระเจ้าให้สุขภาพที่ดีกับเรา ยานะ ช่วยให้บรรเทา หมอมีหน้าที่เย็บแผลให้มันติดกันแต่การที่เนื้อจะสมานกันสนิท พระเจ้าให้ เนื้อนั้นสมานกันสนิท นี่คือพระเจ้าของเรา พระองค์ผู้เยียวยารักษาชีวิตของเรา เพื่อให้เราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าดำเนินชีวิตไปบนเส้นทางที่พระเจ้าทรงให้เราได้รับ พี่น้องครับวันนี้สำคัญมากในการติดตามพระองค์ และเราก็รู้ว่า นี่ก็อีกประการหนึ่ง ถ้าเราจะทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้า นั่นก็คือ ที่พระเจ้าห้ามคือคนทรงหมอผีพ่อมดดูดวงดาวชะตารายวันพี่น้องครับเลิกสิ่งเหล่านี้ ไม่พึ่งพาสิ่งเหล่านี้ หันมาพึ่งพระเจ้า พระเจ้าผู้ซึ่งไม่เปลี่ยนแปลง และพระองค์เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระเจ้าองค์นี้ด้วยกันนะครับและเราก็เห็นว่า บทบาทหรือว่าสิ่งที่ซาอูลได้กระทำลงไปนั้นนำพาเขาไปสู่ ความตาย เขาไม่ได้รับความรอดในชีวิตนี้นะ พี่น้องครับเราเองก็เช่นกันหากเราอยากจะได้รับความรอดในชีวิตนี้พี่น้องครับพึ่งพาพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าผู้ทรงนำพาชีวิตของเราทุกคราวทุกเวลา ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระยาเวห์ผู้สถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นพระบิดา พระองค์ทรงเป็นพ่อของลูก ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงรักให้อภัย ดูแลเตือนชีวิตของลูกเสมอ ลูกขอพึ่งพาพระองค์แต่ผู้เดียว ขอบคุณพระองค์เจ้า ที่พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง ฤดูอาจจะเปลี่ยนแปลงคนอาจจะเปลี่ยนแปลงแม้แต่หัวใจของลูกเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแต่พระเจ้าเองพระองค์เองไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์เป็นอย่างไรในอดีตปัจจุบันและอนาคตพระองค์ก็เป็นเช่นนั้น ลูกขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์นั้นจะคงดำรงอยู่ในชีวิตของลูก ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงดูแลชีวิตลูกในการหลับนอนค่ำคืนนี้ให้ได้รับความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับ การนอนหลับฝันดี ร่างกายที่ได้รับการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ชีวิตของลูกนั้นเป็นพระวิหาร ที่นมัสการพระองค์ไม่ที่ที่อยู่ของโรคภัยไข้เจ็บใดๆขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงอยู่ในทุกย่างก้าวของลูก ทุกการกระทำของลูกอยู่ในพระองค์ ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับการจัดเตรียมทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้ ลูกขอบพระคุณพระองค์และพรุ่งนี้ลูกก็ตื่นขึ้นมา รับพระเมตตาคุณของพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความรอดที่มาจากพระองค์ พึ่งพาพระองค์ตั้งพระองค์ไว้ต่อเบื้องหน้าเสมอ ลูกขอบพระคุณพระองค์ในค่ำคืนนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
ครับ
พระเจ้าค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านค่ะ
ครับ
จ้าเจริญพรเช่นกันนะจ๊ะเจริญพรเจ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะเจ้า
ครับพี่น้องที่อยู่ในไลน์อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านพรุ่งนี้เรามาพบกันเวลานี้นะช่วงนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับผมลงไลฟ์แล้วนะครับ